And Gamble Manufacturing Thailand นะครับมารับหน้าที่นะครับขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านนะครับผู้จัดการฝ่ายเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับบริษัท PTT Global Chemical
ก็เป็นองค์กรที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2523 โดยคุณหญิงแม่ชีคุณหญิงกนิษฐาวิเชียรเจริญ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ท่านเป็นนักกฎหมายทำงานช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กในบ้านพักของท่าน ต่อมาก็มีผู้ใจบุญบริจาคสถานที่นี้ให้นะคะ เป็นพื้นที่ประมาณ 21 ไร่ แล้วก็มีองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ ช่วยก่อสร้าง ตึกรามต่างๆ ซึ่งมีบ้านพักฉุกเฉินเป็นอันดับแรกนะคะ บ้านพักฉุกเฉินทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ มีผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงทุกประเภทนะคะ
ที่มานะครับของโครงการนะครับทาง จริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการบ้าน Upcycling Plastic House เนี่ยครับของทาง P&G GC และกลุ่มพันธมิตรนะครับได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี2คริสตศักราชนะครับ2018 นะครับตอนนั้นเนี่ยทาง P&G แล้วก็ GC เนี่ยได้มีการริเริ่มนะครับแล้วก็พูดคุยกันว่าเราอยากที่จะทำ นวัตกรรมนะครับ โดยการนำขยะนะครับขยะพลาสติกจากในทะเลเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าแล้วก็คุณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับครั้งนั้นเนี่ยด้วยความร่วมมือนะครับของทาง GC นะครับเราทำให้สร้างบ้าน Plastic House นะครับหลังแรกในประเทศไทยขึ้นนะครับในช่วง
เรื่องของการรีไซเคิลนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นถึงการแก้ปัญหาทั้งคุ้มครองสิทธิ สตรีและครอบครัวทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปในคราวเดียวกัน ผมคิดว่านี่ก็เป็นแบบอย่างสำคัญที่ให้ภาคธุรกิจได้เข้ามาให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับโครงการ Upcycling Plastic House นะครับ เพื่อความยั่งยืนและเท่าเทียมที่ดำเนินการนะครับ ร่วมกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับที่มาร่วมมือกันในการที่จะทำที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ ให้รองรับ การคุ้มครองสิทธิผู้หญิงเชื่อมกับ สมาคม ส่งเสริมสถานภาพสตรี
บริษัทแสนสิริจำกัด ธุรกิจโลตัสประเทศไทย และก็มูลนิธิที่อยู่อาศัยแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ทุกหน่วยงานได้ร่วมมือกันในการริเริ่มโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ด้อยโอกาสในสังคม และเปิดโอกาสให้ทางสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ โดยได้ให้มีการเปิดตัวโครงการและแคมเปญรณรงค์ณห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาสุขาภิบาล1โดยให้ผู้บริโภคได้นำ ขวดพลาสติกและบรรจุภัณฑ์พลาสติกมาบริจาคเพื่อการแปรรูป
อีกภาพหนึงนะครับหนึ่งสอง
จะเรียกนะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้กล้องนี้
หนึ่งสอง รูปนะครับหนึ่ง ขออนุญาต
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะ
one two three กล้องนี้นะครับ โดยรอบหนึ่งนะครับผม พร้อมครับ2 2 1ครับ ครับผมขออีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค one more one two.